บ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจริงปลูกไว้สมใจทุกสิ่งสวยจริงเพราะฉาบสีฟ้า หน้าต่างประตูติดม่านสวยหรูงามตา ยามน้องผ่านไปมาพี่ยืนในบ้านแหวกม่านยังเห็น บ้านน้อยหลังนี้ถึงแม้ฉันจน กัดกินแม้เพียงเกลือป่นยอมทนมิจากนายนี้ เงินหมื่นเงินแสนไม่อาจแม้นมาราวีพรากบ้านฉันไปขยี้บ้านน้อยหลังนี้ฉันรักจริง
บ้านคือที่ที่ทำให้ทุกคนในครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แต่ในบางครั้งทุกคนกลับห่างเหินและลืมความอบอุ่นเหล่านั้นไป ในปีพ.ศ. 2552 ถึง 2553 ที่ผ่านมา การเคหะแห่งชาติและสถาบันอาศรมศิลป์ได้ร่วมกันทำโครงการบ้านอยู่สบายครั้งที่1ขึ้น จากการทำโครงการในครั้งนั้น คณะทำงานได้ลงไปพูดคุยกับเด็กๆ และคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายของแต่ละบ้าน ทำให้โครงการได้พบกับตัวอย่างดีๆ ของบ้านอยู่สบายจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นบ้านของน้องแตงกวา ที่เขาช่วยคุณพ่อคุณแม่จัดบ้าน ดูแลต้นไม้ได้สะอาดสวยงาม แถมยังทำเครื่องกรองน้ำจากธรรมชาติไว้ใช้เองอีกด้วย ส่วนบ้านนี้ก็มีดีไม่แพ้กัน เขาปลูกผักสวนครัวในกระถางบนดาดฟ้าของบ้าน ไว้ทานกันเอง ทั้งประหยัดสะอาดและปลอดภัย ส่วนบ้านนี้เขาก็มีรั้วกรุ้งกริ้งจากกระป๋องใส่หิน เก๋ไม่เบาใช่ไหม แต่บ้านนี้สิ เขามีเพื่อนบ้านไว้เป็นรั้วมนุษย์ คอยดูแลป้องกันภัย ทำให้ไม่ต้องกลัวขโมยเวลาไปไหนมาไหน หรือการทำลานนั่งเล่นไว้พูดคุยกันกับเพื่อนบ้าน แค่เนี้ย บ้านกับชุมชนก็เป็นสุขและอบอุ่นแล้ว หลังจากที่เปิดโอกาสให้น้องๆเยาวชนทั่วประเทศ ชักชวนครอบครัวร่วมกันปรับปรุงบ้าน เพื่อเข้าประกวดในโครงการ บ้านอยู่สบายของฉัน กิจกรรมนี้ทำให้บ้านกลับมามีชีวิตชีวา มีบรรยากาศที่อบอุ่น และความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น จากการที่ทุกคนในครอบครัวมีส่วนร่วมกันคิด ร่วมกันทำ ให้บ้านเป็นบ้านอยู่สบายที่ถูกใจของทุกคน และจากการทำกิจกรรมการออกแบบบ้านอยู่สบายในวันนี้ของเด็กๆเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการทำให้เห็นว่าเด็กๆมีวิธีคิดและมีพลังสร้างสรรค์ที่จะถ่ายทอดถึงความต้องการบ้านอยู่สบายของตนออกมาได้เป็นอย่างดี จึงเป็นที่มาของโครงการบ้านอยู่สบายครั้งที่2ในชื่อว่าโครงการผู้นำเยาวชนบ้านอยู่สบายเพื่อหาแนวทางในการทำกิจกรรมพัฒนาบ้านและชุมชน ให้เป็นบ้านอยู่สบายในรูปแบบการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระดับท้องถิ่น ระหว่างเยาวชน ผู้ปกครอง ครู องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานภาครัฐ จนสามารถขยายผลให้เกิดเป็นบ้านอยู่สบายทั่วหน้า แก่ชุมชนและสังคม ในพื้นที่อื่นๆอย่างเป็นสุขและยั่งยืนต่อไป